ตอนที่ 232 ใส่ร้ายป้ายสี เพื่อความแน่ใจว่าทำไมพวกเขาถึงด่าตัวเองแบบนี้ ชุยหังจึงเลื่อนอ่านต่อ จากนั้นก็มีการแสดงความคิดเห็นเพิ่มมากขึ้นทั้งหมดต่างเป็นคำดูถูกตัวเอง ในที่สุดเขาก็เห็นโพสต์ยาวมากอยู่ด้านบนสุดของหน้าไทม์ไลน์ตัวเอง ชุยหังจากมหาวิทยาลัยโพลีเทคนิค นายต้องขอโทษฉันแม้ว่าฉันจะรู้ว่าเส้นทางความรักของร่วมเพศนั้นไม่ง่าย แต่เพื่อที่จะได้อยู่กับนายฉันก็เลยหย่าแม้แต่ลูกในท้องของภรรยาฉันก็ไม่ต้องการด้วยซ้ำ ดังนั้นจึงปล่อยเธอไปเราอยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้ฉันเสียเงินไปกับนายตั้งเท่าไหร่แล้ว ค่าเทอมม.ปลายของนายฉันก็จ่ายให้ แต่ตั้งแต่นายสอบเข้ามหาลัยก็แยกกันไปไม่อยากยอมรับความสัมพันธ์ของเรา ฉันรู้ว่านายอยากมีคนใหม่ตอนนี้ก็เจอ คนที่มีเงินมากกว่าฉันแล้ว วันก่อนคนนั้นก็โทรมาขู่ไม่ให้ฉันยุ่งกับนายอีก ฉันมองนายผิดไปฉันมันคนไร้ยางอาย นายทำลายครอบครัวของฉันทำให้ลูกของฉันตาย ตอนนี้นายกลับมีความสุขในชีวิตมหาลัยนายมีสิทธิอะไรมาทำแบบนี้คนอย่างนายต้องได้รับผลกรรม คนที่โพสต์ข้อความนี้ไม่ได้ใช้ชื่อจริงของตัวเอง แต่คนแรกที่ชุยหังนึกถึงและมีเพียงคนเดียวก็คือหลิวเฮ่อ ไอ้คนเลวทรามใช้วิธีนี้มาใส่ร้ายตัวเอง วันนั้นเขาบอกกับตัวว่าไม่ต้องเสียใจ แค่ต้องเตรียมจัดการกับเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรมาก แต่ทุกประโยคทำให้คนอื่นคิดว่าตัวเขาเป็นคนขี้โกงและหลอกความรู้สึกของคนอื่น อีกทั้งยังหลอกเอาเงินของคนอื่นไปอีกด้วย ตอนนั้นชุยหังอยากจะโยนมือถือใส่แล้วพุ่งเข้าไปฆ่าหลิวเฮ่อ ตัวเองไม่เคยทำเรื่องพวกนั้นมาก่อน เขามีสิทธิอะไรมาพูดแบบนี้ สิ่งที่น่าโมโหที่สุดก็คือคนที่ติดตามไม่ได้เข้าใจความจริงของเรื่องนี้เลย แต่กลับพากันเข้ามาวิจารณ์ คนแบบนี้ไร้ศีลธรรมจริงๆ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงควรให้ไปเกิดในยุคสงคราม แล้วส่งเขาไปสนามรบ ฉันเคยเห็นคนหน้าด้านนะ แต่ก็ไม่เคยเห็นคนหน้าด้านขนาดนี้ ทุกครั้งที่เห็นข้อความเขารู้สึกเหมือนตัวเองโดนคนอื่นตบหน้า รีบไปตายซะเลิกกันไปแล้วคืนเงินด้วยเลิกแซงทำตัวสูงส่ง เขาเป็นขยะของโพลีเทคนิคจริงๆ เลวยิ่งกว่าเฉินซื่อเหมยอีกหน้าขยะขยะแขยงจริงๆ ให้เขาชดใช้ด้วยชีวิตก็ยังน้อยไป ยังจะเข้ามหาลัยอีกตอนนี้เกณฑ์ของมหาลัยต่ำขนาดนี้เลยเหรอ หลิวเฮ่อไปเอาลูกมาจากไหนตัวเองยังไม่รู้เรื่องเลย ความคับแค้นใจของเขาที่แท้ก็ไม่มีที่ให้ระบาย ทำไมเขาถึงกลายเป็นคนดังของโรงเรียนโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อีกทั้งยังดังในทางที่ไม่ดี หลังจากที่คิดเรื่องนี้สักพักเขาจึงหยิบมือถือขึ้นมาแคปหน้าจอที่หลิวเฮ่อพิมพ์ไว้ จากนั้นก็โพสต์ลงบนอินเทอร์เน็ตให้คนเหล่านั้นถกเถียงกัน หลังจากนั้นเขาก็ปิดเวยปัวและยื่นคำร้องยกเลิกบัญชีเวยปัว เขาตัวคนเดียวไม่สามารถเอาชนะปากคนมากมายได้ โดยเฉพาะคนที่ไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนที่คิดว่าตัวเองมีความยุติธรรมอยู่ในมือและพยายามตัดสินคนอื่น แม้ว่าตัวเขาจะตายไป พวกเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเขาสมควรได้รับบาป แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าคำพูดของพวกเขาเป็นสาเหตุที่ผลักดันตัวเขาไปสู่ความตาย หากวันหนึ่งความจริงของเรื่องถูกเปิดเผย คนเหล่านี้จะไม่ออกมาขอโทษแต่จะเถียงว่าตอนนั้นพวกเขาแค่คุยกัน อีกอย่างใครจะไปรู้ว่าตัวเองไปติดสินบนใครมาหรือเปล่า ให้คนมาล้างมลทินให้ตัวเอง โลกออนไลน์แบบนี้ทำให้เขารับไม่ได้จริงๆ ความโกรธในใจกำลังเอ่อล้น ชุยหังตัวสั่นด้วยความโกรธแต่ไม่รู้ว่าจะระบายออกมาอย่างไร ความรู้สึกที่ถูกแผ่เผาด้วยไฟของความไม่รู้ ความรู้สึกที่อยากให้คนเหล่านั้นหุบปากและไปตาย ใครจะเข้าใจ ตอนที่ 233 โหดร้าย เมื่อคนอื่นในห้องพักกลับมาพวกเขาเห็นชุยหังนอนนิ่งอยู่บนเตียงจึงคิดว่าเขากำลังหลับอยู่ เมื่อได้ยินสันสะอื้นของชุยหังพวกเขาจึงรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เหลาอู่เป็นอะไรเหรอ ถังเฉิงเอ่ยถามพลางก้าวขึ้นบันได ชุยหังไม่ได้เงยหน้าขึ้นเพียงแค่โบกมือพร้อมเอ่ยบอก ไม่มีอะไร ไม่มีแล้วร้องไห้ทำไมล่ะ ทีมเต้นของนายซ้อมละครเหรอ ถังเฉิงเอ่ยถาม ชุยหังไม่ไหวติง จากนั้นจึงเอ่ยถาม พวกนายมีเวยปัวไหม มีนะทำไมเหรอ วังเฉียงเอ่ยถาม พวกนายดูเวยปัวของฉันหรือยัง ชุยหังเอ่ยถามอีกครั้ง วังเฉียงเอ่ยตอบ นายมีเวยปัวด้วยเหรอ ทำไมฉันไม่รู้เลย ชุยหังเอ่ยตอบ เวยปัวของฉันก็คือชื่อของฉัน ข้างหน้าเติมคำว่าคณะขนส่งนายลองกดค้นหาดูว่าเจออะไร หลังจากที่วังเฉียงได้ยินเขาก็เปิดเวยปัวของตัวเองขึ้นมาจากนั้นก็กดค้นหาทันที เขาเอ่ยบอก ไม่มีอะไม่มีชื่อผู้ใช้อันนี้นะ ชุยหังคิดว่าบัญชีผู้ใช้ของเขาดูเหมือนจะถูกยกเลิกเรียบร้อยแล้ว ในที่สุดเขาก็เงยหน้าขึ้นมาทันใดนั้นเมื่อในตาลูกท้อของเขาปรากฏต่อหน้าของทุกคน ทั้งห้าคนในห้องพักก็ตกตะลึง เหลาอู่นายเจอเรื่องอะไรมาทำไมถึงร้องไห้แบบนี้ เจ้าหลินเอ่ยถาม ปกติชุยหางเป็นผลไม้แห่งความสุขของห้องพักและชอบทำกิจกรรมต่างๆมากมาย ตอนนี้เห็นเขาร้องไห้แบบนี้พวกเขาปรับตัวไม่ทันจริงๆ ชุยหังคิดอยู่พักก็หยิบมือถือของเขาออกมา จากนั้นเปิดอัลบั้มรูปและส่งให้เจ้าหลินดูภาพที่เขาบันทึกไว้ เจ้าหลินรับมาดูยิ่งเลื่อนอ่านก็ยิ่งรู้สึกไม่ดี เฮ้ยแบบนี้ไม่ใช่ความรุนแรงบนโลกโซเชียลเหรอ เกิดอะไรขึ้นเหล่าอู่ เขาอุทานออกมาทันที ถังเฉิงก็ดูจะไม่เข้าใจจึงคว้ามือถือมาดูอีกครั้ง หลังจากดูจบเขาก็ส่ายหัวและไม่รู้จะพูดอะไรออกมา เห็นหมดแล้วใช่ไหม ชุยหังเอ่ยถาม เจ้าหลินและถังเฉิงต่างก็ไม่รู้ว่าจะปลอบใจชุยหังอย่างไรดี ชุยหังที่พวกเขารู้จักไม่ใช่คนอย่างที่คนนั้นพูดอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะโกงเงินหรือหลอกความรู้สึกของคนอื่น และยังทำให้ครอบครัวคนอื่นหย่าร้างกันและทำแท้ง ข้อกล่าวหาแบบนี้ร้ายแรงเกินไปจริงๆ คนที่ตามกระแสเหล่านั้นก็น่ารังเกียจเหมือนกัน พวกเขาไม่รู้อะไรเลย แต่ก็ยังวิจารณ์อยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน ชุยหังเห็นความเห็นเหล่านี้ไม่รู้สึกอกแตกตายก็แปลกแล้ว เหล่าอู่นายทำอะไรให้ใครไม่พอใจหรือเปล่า ถังเฉิงคิดสักพักแล้วเอ่ยถาม ชุยหังเช็ดจมูกพร้อมเอ่ยตอบ อาจจะเป็นได้แต่คนนั้นไม่เรียกว่าคนแล้วใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้กลัวไม่ได้ตายดีเหรอ แม้ว่าเขาจะบ่นและสาปแช่งแบบนี้ แต่ความเสียหายที่เกิดจากหลิวเฮ่อก็ไม่ได้ลดลงแม้แต่จุดเดียว มือถือไม่ได้ถูกส่งให้ในมือของคนที่สาม แต่ถังเฉิงกลับวางมือถือไว้ในมือของชุยหัง ชุยหังรู้ดีว่าเป็นวิธีที่ถังเฉิงปกป้องเขา แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ด้วยกันเกินครึ่งปีแล้ว แต่จังเผิงและวังเจิ้นเฉียงต่างก็เป็นคนไม่ทุกข์ร้อนอะไร อีกทั้งวังเฉียงก็ยังเด็กไม่จำเป็นต้องให้เขามาเผชิญหน้ากับเรื่องเหล่านี้ คนที่สามารถแบ่งเบาปัญหาให้ชุยหังได้มีเพียงพี่ชายอย่างพวกทั้งสองคอนอ ไม่เป็นไรนะเวยปัวปิดทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอ คนอื่นมองไม่เห็นแล้วทุกวันที่โรงเรียนมีเรื่องมากกว่า800เรื่องเลยนะ เดี๋ยวเรื่องนี้ก็ค่อยๆหายไป เจ้าหลินเอ่ยบอกอถังเฉิงพูดไป นายจะสนใจคนปากร้ายพวกนั้นไปทำไม พวกเขาพูดจบก็ไม่สนใจอะไรแล้ว ชื่อยังไม่กล้าใช้ชื่อจริงเลย รูปโปรไฟล์ก็ต้องใช้รูปสัตว์กับรูปวิว แค่มองก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนดี คิดว่าตัวเองเป็นคนมีคุณธรรมมาพูดเพ้อเจ้อ ไม่กล้าทำบาปแล้วก็ไม่รับผิดชอบนายมาสู้รบปรบมือกับคนพวกนี้นี่มันบ้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ ขณะที่พวกเขากำลังพูดกันเสียงมือถือของชุยหังก็ดังขึ้น เซย่าอี้ชิวโทรเข้ามาและเอ่ยถามทันที เรื่องในเวยปัวเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ตอนที่234ชีวิตที่มืดมน ชุยหังเอ่ยถาม นายคิดว่าไงล่ะ ฉันคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริง เซย่าอี้ชิวเอ่ยตอบ แล้วนายจะถามฉันทำไมล่ะ เป็นครั้งแรกที่ชุยหังพูดกับเซย่าอี้ชิวด้วยน้ำเสียงแบบนี้ เซย่าอี้ชิวถึงกับผงะไปชั่วขณะแล้วเอ่ยถาม งั้นนายคิดจะทำยังไง ฉันปิดบัญชีเวยป๋อไปแล้วตอนนี้คนที่เห็นน่าจะไม่เยอะมากชุยหังปลอบใจตัวเอง ทำไมจะไม่เยอะฉันก็เพิ่งมาเห็นหลังจากที่ได้ฟังมาจากคนอื่นเซย่าอี้ชิวเอ๋ยบอกอารมณ์ของชุยหังยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนว่าตัวเองจะเป็นคนในกระแสของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไปเสียแล้ว งั้นก็ไม่ทำยังไงปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาแล้วกันเดี๋ยวก็ค่อยๆผ่านไปชุยหังเอ่ยตอบ อย่ามาไร้เดียงสาได้ไหมคนพวกนั้นชอบเอาคิดว่าเรื่องคลุมเครือเหล่านี้เป็นความจริงแล้วก็เอาไปแพร่กระจายต่อเรื่อยๆถึงยังไงพูดไปแล้วก็ไม่ได้มารับผิดชอบเซย่าอี้ขิวเอ่ยบอก ชุยหังเอ่ยตอบแล้วฉันจะทำอะไรได้ฉีกปากทีละคนเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันถึงยังไงนายเองก็รู้ดีแก่ใจช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งออกไปร่วมกิจกรรมหลบได้ก็หลบไปก่อนเซย่าอี้ชิวเอ่ยบอก ในใจของชุยหางนั้นไม่เชื่อเพราะตัวเองไม่ได้ทำเรื่องเหล่านั้นถ้าหากหลบซ่อนจริงๆจะไม่เป็นการพิสูจน์ความรู้สึกผิดของเขาเหรอ ยังไงก็ตามคนเหล่านั้นเหมือนกับหมาบ้าถ้าหากมีสมองจริงๆก็คงไม่เป็นคนที่ขาดความคิดเป็นของตัวเองแบบนี้ใช่ไหม ไม่รู้ทำไมตอนนี้เขาคิดถึงหลูจื้อเป็นพิเศษ ถ้าหากเขาอยู่ข้างๆคงไม่สนใจว่าต้องทำตัวสำรวมหรือเปล่าเพียงแค่ร้องไห้อยู่ในอ้อมกอดของเขา ฉันจะพบใครและจะมีบทสนทนาแบบไหนคนที่ฉันรอเขาอยู่ไกลแค่ไหนในอนาคต ฉันได้ยินเสียงลมมาจากสถานีรถไฟใต้ดินและฝูงชอนอ ฉันกำลังเข้าแถวถือไพ่ตัวเลขแห่งความรัก เขาเป็นคนขี้แพ้มาโดยตลอดและก่อนหน้านี้เป็นคนตาบอดคนหนึ่งเรื่องนี้จะโทษใครได้ เมื่อพบกับแฟนเก่าที่บ้าคลั่งอย่างหลิวเฮ่อเขาจะทำอะไรได้นอกจากยอมรับว่าตัวเองโชคร้าย เขาเคยคิดว่าในมหาวิทยาลัยไม่มีเรื่องอะไรให้กังวลแค่มาเล่น4 ปีก็เรียนครบทุกหน่วยกิตและได้ใบรับรองการศึกษาจากนั้นก็หางานทำและเข้าสังคม อย่างไรก็ตามเขาลืมไปว่ามหาวิทยาลัยเป็นสังคมเล็กๆที่มีทั้งความเมตตาและความชั่วร้ายในสังคม เพื่อที่จะมีอนาคตที่ดีขึ้นเขาไม่ลังเลที่สละเวลานอกมาลงเรียนอีกหลายวิชาในสาขาวิชาโทหลักสูตรในวิชาโทและได้รับใบรับรองเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีคนที่เพลิดเพลินกับเวลาว่างในมหาลัยอ่านหนังสือ มีแฟนหลังจากเรียนจบก็เลิกกันหรือไม่ก็แต่งงานกัน แน่นอนว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ที่สุดคือข่าวประเภทนี้ที่เต็มใจใช้เจตนาร้ายที่ใหญ่ที่สุดไปคาดคะเนข่าวที่ยังไม่ได้พิสูจน์ความจริงข่าวที่ไม่ได้รับการยืนยันแบบนี้พวกเขาคิดว่าตัวเองมีการศึกษาสูงและยืนอยู่บนจุดสูงสุดบนศีลธรรมที่จะวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นได้เพราะต้องการที่จะเหยียบคนอื่นลงไปในโคลนและไม่ให้ลุกขึ้นยืน ในสายตาของเพื่อนและคนใกล้ชิดพวกเขาเป็นคนเรียนเก่งที่และมีเกียรติเป็นคนที่โดดเด่นในแวดวงนั้น อย่างไรก็ตามในสายตาของชุยหางคนเหล่านี้เป็นกลุ่มที่น่ารังเกียจที่สุด ความเมตตากรุณาและศีลธรรมของคนเหล่านี้เหมือนเป็นของผู้ชายที่เป็นขโมยและผู้หญิงที่เป็นโสเภณี วุฒิการศึกษาเทียบไม่ได้กับความประพฤติของคอนอ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าไม่ว่าชุยหังจะไปที่ไหน ต่างก็ตกเป็นเป้าหมายที่คนอื่นรังเกียจและระราน ทางด้านหนังสือพิมพ์ของโรงเรียนได้บอกกับเขาโดยตรงว่าไม่ต้องเข้าเวรในช่วงนี้ และทางด้านทีมเต้นก็ไม่ให้เขาไปซ้อมเต้นแล้ว ตอนที่ชุยหังเรียนอยู่ในห้องบรรยาย เพียงแค่เขาอยู่ในที่ของตัวเองแต่ในระยะห่างไม่กี่เมตรจะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย บางครั้งก็มีคนขว้างลูกบอลกระดาษใส่หัวของเขา แต่เมื่อเขามองย้อนกลับไปเขาเห็นว่าทุกคนกำลังยุ่งอยู่กับเรื่องของตัวเอง แต่ปากของพวกเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เขาอยากถามตัวเองว่าตัวเองเป็นรักร่วมเพศแล้วผิดเหรอ ข่าวลือเหล่านั้นคนเหล่านี้คิดว่าไม่จำเป็นต้องพิสูจน์เพราะเชื่อว่าเป็นความจริงแล้วก็มาตัดสินเขาแบบนี้เหรอ ตอนที่ 235 พักการเรียน ไม่มีอะไรอึดอัดไปกว่าการที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเห็นได้ชัด แต่คนอื่นกลับนำโถอุจจาระมาวางบนหัวของคุณและมองเหยียดหยามคุณด้วยสายตาใสสะอาดของพวกเขา ทำให้อึดอัดเพิ่มขึ้น สิ่งที่รับไม่ได้ยิ่งกว่าคือเขายังต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แต่เวลา3 ปีครึ่งที่เหลือเขาจะผ่านไปได้อย่างไร การกระทำของหลิวเฮ่อครั้งนี้โหดร้ายจริงๆ ปล่อยให้เขาใช้เวลาที่เหลือราวกับว่าเขาแช่ในน้ำมูลสัตว์ แม้เขาจะล้างออกไปก็ไม่สะอาดแล้ว ตอนนี้อินเทอร์เน็ตพัฒนาไปมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือแบบไหนหลังจากโพสต์ไปแล้วก็สามารถเผยแพร่ได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้นการเผยแพร่ข่าวเหล่านั้นไม่ต้องรับผิดชอบอะไร แม้ว่าจะมีการชี้แจงออนไลน์ภายหลัง แต่จะมีใครเชื่อล่ะ คำกล่าวที่ว่าธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนเกิดมามีพื้นฐานเป็นคนดี ไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไปในยุคนี้ ชุยหังต้องเผชิญกับความสงสัยและการใส่ร้ายโดยไม่มีโอกาสได้ปฏิเสธทำให้ถูกกดขี่จากข่าวลือเหล่านั้น สมองเป็นสิ่งที่ดีแต่คนที่มีการศึกษาสูงเหล่านั้นต่างใช้สำหรับการท่องจำเพื่อทำข้อสอบ แต่กลับไม่ใช้สมองในการวิเคราะห์ปัญหา ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาชุยหังอาจกล่าวได้ว่ามีประสบการณ์เป็นหัวข้อวิจารณ์ของสาธารณะ เมื่อเขาไปที่ห้องน้ำเพื่ออาบน้ำ แต่คนที่อยู่ข้างในกลับรีบหันหนีเหมือนกับว่าถูกเขามองแล้วจะเกิดอะไรขึ้น จากนั้นพวกเขาก็รีบเดินออกไปและทิ้งเขาอยู่ข้างในคนเดียว ก่อนเริ่มกิจกรรมในชั้นเรียนเขาได้คิดหาวิธีที่ทำให้เขาได้มีส่วนร่วม แต่ตอนนี้เขากลับต้องหาข้ออ้างเพื่อหาจุดที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมนั้นและดีที่สุดคือการไม่ปรากฏตัวในกิจกรรมนั้นเลย เดิมทีเขาถูกกำหนดให้เป็นนักโต้วาทีคนที่สอง แต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนคนไปแล้ว เมื่อเขาไปที่ห้องโดยสารจำลองนอกจากคนในห้องพักก็ไม่มีใครอยู่ใกล้เหมือนกับกลัวว่าเขาจะตั้งใจไปชนใคร ชุยหังรู้สึกว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยนี้แปลกมาก เขาไม่รู้สึกคุ้นเคยเหมือนกับว่าเขาไม่เคยปรากฏตัวที่นี่ในช่วง6 เดือนที่ผ่านมา หลังจากที่เขาทิ้งหลูจื้อไปเขาถูกคนเป็นหมื่นเป็นพันชี้หน้าด่าและความฝันทุกอย่างของเขาก็แตกสลายไปในไม่กี่วันที่ผ่านมา คนในห้องพักต่างก็แสดงออกว่าปกป้องชุยหัง แต่อย่างไรก็ตามรสนิยามทางเพศของพวกเขาก็เป็นหัวข้อต้องห้ามเช่นกัน ชุยหังรู้ดีว่าทุกคนกำลังลำบาก ดังนั้นเขาจึงได้ตัดสินใจเรื่องที่ยากที่สุดเรื่องหนึ่งคือการพักการเรียน แน่นอนว่าการพักการเรียนต้องมีเหตุผลที่เหมาะสม ก่อนหน้านี้ชุยหังเคยสายตาสั้นมาก เขาจึงต้องไปผ่าตัดแก้ไขปัญหาสายตาเพื่อเส้นทางอาชีพกำลังกึ่งทหารหนึ่งนี้ เขาตรงไปที่โรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์บอกปัญหาสายตาของเขาและเล่าอาการของเขาให้หมอฟัง เพื่อหวังว่าเธอจะออกใบรับรองแพทย์ให้โดยเขียนว่าสายตาของเขากลับมาสั้นเพิ่มขึ้นจึงแนะนำให้เขาพักการเรียน แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่แพทย์ได้ตรวจพบว่าสายตาของดีมาก เธอไม่สามารถปลอมแปลงประวัติคนไข้ได้ ชุยหังตั้งใจที่จะพักการเรียนจริงๆ เขาจึงไปพบอาจารย์หม่าซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของเขา อาจารย์หม่าเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของเขา เพื่อทราบว่าเขาต้องการที่จะพักการเรียนก็รู้สึกโล่งใจ ได้ผมจะช่วยจัดการให้ คุณต้องการลาป่วยใช่ไหม อาจารย์หม่าเอ่ยถาม ชุยหังพยักหน้าตอนนี้ไม่ว่าจะลาป่าเวยหรือลาแบบไหน ขอแค่ให้เขาได้พักการเรียนก็พอแล้ว ขอเพียงให้เขาได้หนีออกไปจากที่นี่ เขาจะได้ไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้ว ครับ ก่อนหน้านี้เคยผ่าตัดสายตาแล้ว แต่ตอนนี้รู้สึกว่าสายตาไม่ค่อยดีแล้ว ชุยหังเอ่ยบอกออาจารย์รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่ความจริง แต่ไม่อยากพูดขัดเขา คุณกลับไปรอข่าวจากผมก่อน ผมจะไปปรึกษากับโรงพยาบาลของโรงเรียนก่อน เพื่อดูว่าจะสามารถออกใบรับรองแพทย์ให้คุณได้ไหม หลังจากนั้นผมจะแจ้งให้ทราบอีกที ขอบคุณครับ อาจารย์หม่า เมื่อเขากลับไปที่ห้องพักชุยหางมองไปที่ทุกคนซึ่งไม่ได้มีชีวิตชีวาเหมือนปกติ เขาจึงไม่ได้บอกเรื่องที่เขากำลังจะไปและปีนขึ้นไปบนเตียงโดยไม่ได้พูดอะไร 1. กำลังกึ่งทหาร อังกฤษ Paramilitary หมายถึงกำลังซึ่งคุณสมบัติทางทหารหรือองค์การซึ่งการจัดการฝึกวัฒนธรรมย่อยและบ่อยครั้ง หน้าที่คล้ายกับของทหารอาชีพ แต่ไม่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอย่างเป็นทางการของรัฐ ตอนที่ 236 ฉันจะต้องไปแล้ว ทุกคนรู้สึกว่า2 วันนี้ชุยหังดูแปลกๆไปแต่ว่าเขาไม่พูดคนอื่นก็ไม่สะดวกใจที่จะถาม เมื่ออาจารย์มาติดต่อชุยหังอีกครั้ง คือฝากโจเฉวียนมาแจ้งข่าว หลายคนต่างคิดว่าคงจะเป็นเพราะเรื่องก่อนหน้านี้ อาจารย์หมาจึงอาจจะต้องการเรียกเขาเข้าไปคุย เริ่มต้นหลังจากที่ชุยหังกลับมา กลับมีสีหน้าที่ผ่อนคลายไม่มีท่าทีเหมือนได้รับผลกระทบโดยสิ้นเชิง เหลาอู่อาจารย์หมาเรียกนายทำไมเหรอต้องการจะช่วย support นายใช่หรือเปล่าถังเฉิงเอ่ยถาม ชุยหังส่ายหัวพร้อมเอ่ยบอกไม่ใช่เรื่องแบบนี้เขาจะ support ยังไงอีกอย่างคนมากมายขนาดนั้นที่นินทาว่ากล่าวกันใช้ชื่อจริงกันน้อยมากหาตัวคนไม่ได้ งั้นคือเรื่องอะไรถังเฉิงเอ่ยถาม ชุยหังยืนอยู่สักพักหลังจากนั้นก็ยักไหล่ผ่อนลมหายใจยาวๆก่อนจะเอ่ยตอบฉันจะต้องไปแล้วไปไหนเหรอนายอยากเปลี่ยนห้องพักเหรอเจ้าหลินเอ่ยถามทันที ความผิดปกติของชุยหังใน2 วันมานี้ทำให้ทุกคนรู้สึกกันหมดว่าเขาต้องมีเรื่องแน่ๆไม่ใช่ฉันพักการเรียนแล้ววันนี้เพิ่งจะให้โรงพยาบาลของมหาลัยออกใบรับรองให้ฉันเรียบร้อย แล้วทางอาจารย์หมาก็ทำเรื่องขอให้ฉันเรียบร้อยฉันก็ไปได้แล้วชุยหังเอ่ยบอก หลังจากทุกคนฟังจบสีหน้าที่แสดงออกต่างก็แปลกประหลาดกันไปหอมอดอ ข่าวนี้เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ได้คาดคิดไว้เลย พักการเรียนดีๆไปเพื่ออะไรเจ้าหลินเอ่ยถาม ชุยหังฝืนยิ้มพลางเอ่ยไม่มีอะไรก็แค่ช่วงนี้เรื่องราวมันค่อนข้างเยอะอยากจะพักผ่อนสักช่วงเวลาหนึ่งครึ่งปีนี้ฉันมีความสุขมาที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกนายขอบคุณที่ทุกคนดูแลกันนะตอนที่ฉันไปจะพยายามไม่รบกวนพวกนาย อารมณ์ที่แสดงออกบนใบหน้าของถังเฉิงไม่อาจจะเข้าใจได้เขาเอ่ยขึ้นพูดว่ารบกวนอะไรกันทุกคนคือพี่น้องกัน พูดยังกับเป็นคนนอกไปได้ วังเฉียงอยู่เตียงชั้นบนเดิมทีใส่หูฟังอยู่พอได้ยินเรื่องที่พวกเขาคุยกันเขาก็รีบปลดหูฟังลงทันทีมือหนึ่งถือเอาไว้ก่อนจะเอ่ยถามเหลาอู่นายไปเพราะคนพวกนั้นพูดประชดนายใช่ไหม ชุยหังไม่ได้ตอบไปตรงๆเขาพูดว่าถึงยังไงก็ต้องไปแล้วเรื่องพวกนี้ไม่สำคัญแล้ว อีกอย่างฉันพักการเรียนไม่ได้ลาออกสักหน่อยกว่าฉันจะสอบเข้ามหาลัยได้ไม่ใช่ง่ายๆไม่มีทางจะยอมแพ้เพราะปากเน่าๆของพวกเขาหรอกรอฉันกลับมาพวกนายก็เป็นรุ่นพี่ฉันแล้วเวลานั้นถ้ามีคนพูดจาไม่ดีใส่ฉันอีกก็ต้องพึ่งพวกนายจัดการแล้วล่ะ ทำเป็นพูดดีไปนายจะไปจริงๆเหรอทุกคนยังไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ ชุยหังพยักหน้าแล้วเอ่ยต่อจะต้องไปจริงๆแล้ว ชุยหังพยักหน้าแล้วเอ่ยต่อจะต้องไปจริงๆแล้ว งั้นนายจะไปที่ไหนถังเฉิงเอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยบอกยังคิดไม่เสร็จเลยถึงยังไงก็กลับบ้านไปไม่ได้อยู่แล้วหาสักที่แล้วทำงานก่อนสักปีหนึ่งถ้าหากว่ามีโอกาสอะไรล่ะก็เอาล่ะไม่พูดเรื่องนี้แล้วควรจะทำอะไรก็ทำอันนั้นไปอย่าคิดมากขนาดนั้นเพราะเรื่องนี้เลย ตกกลางคืนส่งไข่โทรศัพท์มาถามว่าเขากับหลูจื้อเป็นอะไรกันแน่ ชุยหังได้ยินชื่อของหลูจื้ออีกครั้งลำบากไปทั้งใจจริงๆเวลาที่ตัวเองต้องการเขามากที่สุดกลับเป็นฝ่ายปล่อยมือเขาไปเสียเอง แต่ว่าถึงแม้ตัวเองจะไม่ปล่อยมือเขาจะยังสามารถอยู่ข้างกายตัวเองได้เหรอเวลาของเขาตอนนี้เป็นของผู้หญิงคนนั้นทั้งหมด ครูฝึกส่งครับต่อจากนี้รบกวนคุณช่วยดูแลหลูจื้อด้วยนะครับ ชุยหังเอ่ยบอก ถึงแม้สิ่งที่ร้องขอนี้จะวนมาไม่ถึงตาตัวเองที่จะเอ่ยถึงได้แล้วในตอนนี้แต่ว่าเขาก็ยังคงอดที่จะพูดออกมาไม่ได้ เป็นไรไปพวกนายเกิดเรื่องแล้วใช่ไหมซ่งไข่เอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยบอกผมจะต้องไปแล้วไปไหนนายไม่เรียนแล้วเหรอซ่งไข่เข้าใจความหมายของชายหังในทันที ชุยหังยังคงฝืนยิ้มอยู่เต็มใบหน้าแล้วพูดว่ามีเรื่องนิดหน่อยเลยพักการเรียนถ้าไม่1 ปีก็2 ปียังไงก็ไม่แน่นอนดูสถานการณ์แล้วกันครับ เกิดเรื่องอะไรขึ้นพูดกับฉันได้ไหมซ่งไข่เอ่ยถามด้วยความจริงใจที่มีอย่างมาก ชุยหังครุ่นคิดพลางพูดตอบคุณแอดวีแชทผมแล้วผมจะส่งให้คุณแล้วกันครับ ในสายโทรศัพท์พูดได้ไม่ชัดเจน ตอนที่237เพื่อนนักเรียนสมัยมปลาย ก่อนหน้านี้ซ่งไข่อยากจะแอดวีแชทชุยหังมาโดยตลอดแต่ชุยหังไม่เคยเห็นด้วยเลยตอนนั้นเองก็ไม่อยากจะพัวพันกับเขามากเกินไป แต่ว่าตอนนี้ยากจะมีใครมายอมฟังเขาบ่นแล้วเป็นมุมมองของคนที่ดูอยู่ข้างๆด้วย เขาต้องการคนที่พอจะเข้าใจได้จริงๆโดยเฉพาะคนที่อยู่แวววงเดียวกันเพราะว่าเป็นพวกเขาถึงจะเข้าใจได้การใส่ร้ายป้ายสีเช่นนี้มันเลวร้ายแค่ไหนกัน ซ่งไข่เอ่ยตอบเลขวีแชทของฉันคือเบอร์มือถือของฉันแต่ว่าคนอื่นไม่สามารถหาเจอได้ฉันตั้งจำกัดสิทธิ์เอาไว้นายรอสักครู่ฉันจะเปลี่ยนการตั้งค่าแล้วนายค่อยแอดฉันแล้วกัน หลังจากชุยหังรับคำแล้วเขาก็วางสายไป เพียงครู่เดียวซ่งไข่ก็ส่งข้อความมาพูดว่าได้แล้ว หลังจากนั้นชุยหังถึงได้ค่อยแอดวีแชทของซ่งไข่ เป็นไรไปทำไมจู่ๆถึงอยากจะพักการเรียนเป็นเพราะหลูจื้อเหรอซ่งไข่ถามไปตรงๆชุยหังตอบกลับไปไม่ใช่ครับเป็นเพราะเรื่องอื่น ตกลงเป็นอะไรกันแน่เพราะสุขภาพ ชุยหังไม่ได้คุยอะไรอีกเขาส่งภาพแคปหน้าจอที่ตัวเองบันทึกเอาไว้ก่อนหน้านี้เข้าไปเสียเลย ผ่านไปนานสองนานซ่งไข่ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ ชุยหังกำลังคิดว่าเขาคงจะกำลังคิดวิเคราะห์ทำความเข้าใจข่าวคราวอยู่ละมั้ง ในที่สุดซ่งไข่ก็ตอบกลับมา คนคนนี้ใช่คนจริงๆเหรอ ชุยหังตอบกลับไปอย่างง่ายดายมาก ต่อให้เขาไม่ใช่คนแต่คนอื่นก็เชื่อเขาไปหมดแล้ว พวกเขาโง่เง่ากันไปหมดเลยเหรอ ซ่งไข่เองก็รู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก ช่างหัวมันเถอะครับ ยังไงผมก็จะต้องไปแล้ว พวกเขายินดีที่จะโง่เง่าก็โง่เง่าต่อไปเถอะ ไม่เกี่ยวอะไรกับผมแล้ว ผ่านไปสักพักซ่งไข่ก็ถามขึ้นมาอีกประโยค หลูจื้อไม่รู้ใช่ไหม ครูฝึกซ่งอย่าให้เขารู้เลยให้เขากลับไปใช้ชีวิตปกติเถอะครับ ชุยหังรีบร้อนตอบกลับทันที ซ่งไข่ไม่ได้คุยอะไรต่อเพียงแค่ถอนหายใจออกมา สำหรับหลูจื้อแล้วชุยหังเชื่อว่าเขาคงจะไม่สามารถจะลืมเลือนได้ง่ายขนาดนั้น แม้กระทั่งทั้งชีวิตนี้เขาก็จะเป็นสัญลักษณ์สลักในใจที่ไม่อาจเช็ดออกไปได้ แต่ว่าไรซึ่งหนทางเขาไม่อยากทำให้หลูจื้อลำบากไม่อยากให้หลูจื้อต้องเลือกระหว่างเขากับครอบครัวอนุรักษ์นิยม เขาไปสารภาพกับพ่อแม่เพื่อหลูจื้อได้ แต่เขาไม่สามารถจะเรียกร้องให้หลูจื้อทำแบบเดียวกันนี้ได้ ถึงอย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีความกล้าหาญไปเผชิญหน้ากับความไม่เข้าใจของพ่อแม่ คิดดีหรือยังว่าจะไปที่ไหน ผ่านไปครู่หนึ่งซ่งไข่ก็ถามอีกประโยค ยังเลยครับ ผมติดต่อเพื่อนนักเรียนแต่ก่อน ถ้าหากมีคนแจมด้วยผมก็จะไปอยู่สักช่วงเวลาหนึ่งรอข่าวคราวทางนี้ผ่านไปก่อน พวกโง่เง่าฟังภาษาคนได้แล้วแล้วผมค่อยกลับมา ซ่งไข่ถามอีก เก็บวีแชทไว้ได้ไหม ฉันรู้ว่านายยังอยากจะลบฉันออก ชุยหังครุ่นคิดแล้วตอบกลับไป งั้นก็ปล่อยไว้แล้วกัน หลังจากติดต่อกับซ่งไข่แล้วชุยหังก็คลิกดูรายชื่อในโทรศัพท์ตัวเอง จากนั้นเขาก็เจอเบอร์ของซุนซิ่งเพื่อนนักเรียนสมัยมปลาย ตอนที่ตัวเองเพิ่งจะเปลี่ยนเบอร์ ก็ส่งข้อความหาเขา เขายังพูดว่าถ้าตัวเองมีเวลาก็ไปหาเขาที่ไทอันได้ เขากับเพื่อนอีกคนที่ชื่อว่าฮานไทจูเพื่อนนักเรียนชนเผ่าเฉาเสียนทำสินค้าที่ระลึกของสถานที่ท่องเที่ยวขายส่งอยู่ที่นั่น ถึงแม้ว่าชุยหังจะไม่เข้าใจสิ่งนี้ แต่ว่าถึงอย่างไรที่นั่นก็มีภูเขาไทซานอันสูงตระหง่าน เป็นเมืองแห่งภูเขาอีกอย่างยังมีเพื่อนนักเรียนของตัวเองอยู่ อย่างไรก็ดีกว่าอยู่สถานที่ที่ไม่คุ้นเคยมากๆอยู่แล้ว เขาโทรศัพท์หาซุนซิ่งแต่ทางนั้นกลับตัดสายเขาเหมือนว่าจะมีธุระอะไรสักอย่าง ผ่านไปนานสองนานซุนซิ่งถึงได้โทรกลับมาหา เมื่อกี้นายยุ่งอยู่ใช่ไหม ชุยหังเอ่ยถาม ซุนซิ่งพูดขึ้น เมื่อกี้สต็อกสินค้าอยู่นักศึกษาอย่างนายมานึกโทรหาฉันแล้วเหรอ ชุยหังเอ่ยตอบ ฉันพักการเรียนแล้ววางแผนจะย้ายไปอยู่ที่นั่นของนาย ถ้ามีงานที่เหมาะสมช่วยแนะนำฉันสักหนึ่งงานที งั้นนายมาทำของที่ระลึกท่องเที่ยวกับฉันเถอะ หินสลักยันต์โบราณของไท่ซานมีชื่อเสียงเป็นพิเศษ ทุกบ้านต่างก็สะสมไว้ นักท่องเที่ยวต่างถิ่นก็ยินดีที่จะซื้อ ชุยหังไม่รู้ว่าสายโทรศัพท์นี้ของตัวเองชักจะตกหลุมพรางหน่อยๆแล้ว